งั้นการภาวนานะ เราก็ค่อยๆทำของเราทุกวันทุกวัน ศีลห้าต้องรักษา ทุกวันทำในรูปแบบไปทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วคอยรู้ทันจิตตัวเองไว้ วันไหนจิตฟุ้งซ่านไม่ต้องเดินปัญญา น้อมจิตให้สงบอยู่ในอารมณ์เดียว วันไหนจิตมีกำลังแล้วเจริญปัญญาไป ดูความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงทั้งหลายนะ แล้วก็เวลาที่เหลืออยู่ในโลกธรรมดาเนี่ย เจริญสติในชีวิตประจำวันให้ได้ ตอนเราทำในรูปแบบนะเราหัดดูจิตใจตัวเองนะ อย่างทำกรรมฐานแล้วจิตหลงไปคิดเรารู้จิตถลำไปเพ่งเรารู้เนี่ย พอเราฝึกชำนาญเรามาฝึกกรรมฐานในชีวิตประจำวัน ตาเห็นรูปจิตไหลไปทางตาเรารู้ทัน จิตไหลไปทางหูเรารู้ทันจิตไหลไปทางจมูกทางลิ้นทางกายเรารู้ทันจิตไหลไปคิดเรารู้ทันจิตถลำลงไปเพ่งเรารู้ทัน เนี่ยอยู่ในชีวิตประจำวันเราเจริญสติในชีวิตประจำวัน การเจริญสติในรูปแบบนะเราทำกรรมฐานในห้องพระในห้องของเราเองอะไรเงี้ย เราจะลดอายตนะ เวลาเราอยู่ในห้องของเราในบ้านของเรานะ อายตนะที่เราเหลืออยู่ในการทำกรรมฐานก็คือกายกับใจนะร่างกายนั่งอยู่จิตใจเป็นคนรู้อะไรเงี้ย แต่เวลาเรามาอยู่ในชีวิตจริงเจริญสติในชีวิตประจำวันนะ เราใช้อายตนะ6ตัวเลยไม่ใช่เหลือ2ตัว แต่ก่อนจะมา6ตัวได้เราซ้อมจาก2ตัวมาก่อนนะ รู้สึกกายรู้สึกใจไปทำกรรมฐาน จิตไหลไปที่กายก็รู้นะจิตหนีไปคิดก็รู้อะไรเงี้ยรู้ทันไว้ ต่อไปพอมาอยู่ในชีวิตจริงนะตาเห็นรูปจิตหลงไปดูรูปรู้ทัน รู้ตรงไหนรู้ที่จิตนะตอนนี้จิตหลงแล้ว หลงไปทางตาหูจมูกลิ้นกายหรือหลงไปคิดนี่หลงทางใจ หรือถลำลงไปเพ่งนี่หลงไปเพ่งนะ การที่เราเคยฝึกในรูปแบบนะเป็นการฝึกรู้เท่าทันจิตที่หลงนะ พอเรามาอยู่ในชีวิตจริงอยู่ในชีวิตประจำวันนะจิตมันไหลไปทางอายตนะใดก็ตามนะสติเกิดเองเลยนะ เนี่ยเรียกว่าการเจริญสติในชีวิตประจำวัน ศีลสมาธิปัญญาของเราจะสมบูรณ์ขึ้นอย่างรวดเร็วนะ อย่างตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์แล้วเรารู้เท่าทันจิตตัวเองนะ เราจะเกิดศีลชนิดหนึ่งนะเรียกว่าอินทรียสังวรศีลสูงกว่าศีล เป็นข้อๆนะ อินทรียสังวรศีลเนี่ย เป็นศีลที่จะเกิดจากการสำรวมอินทรีย์สำรวมอินทรีย์อินทรีย์ก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจสำรวมอินทรีย์ไม่ใช่ว่ามีตาแล้วไม่ดูมีหูไม่ฟังมีใจไม่คิดนะ สำรวมอินทรีย์ก็คือเมื่อมีการกระทบอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับจิตใจให้รู้ทันนั่นแหละ เราสำรวมอินทรีย์เรียบร้อยแล้วเรามีศีลที่ดีนะ แล้วขณะที่เรารู้ทันสภาวะจิต หลงไปยังไงเรารู้เนี่ยจิตก็จะตั้งมั่นขึ้น เราก็จะเกิดสัมมาสมาธิอัตโนมัติขึ้น นะต่อไปเราก็จะเห็นนะจิตเดี๋ยวก็ไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย ไม่เที่ยงจิตที่ไปทางตาก็ไม่เที่ยงทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจก็ไม่เที่ยงนะ จิตจะไปทางตาหรือทางหูหรือทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจก็สั่งไม่ได้ นะอันนี้คืออนัตตา การดูจิตนะจะเห็นอนิจจังกับอนัตตาได้ชัด ส่วนทุกขตานะการเห็นจิตเป็นตัวทุกข์อ่ะ อันนี้เหมาะกับคนทรงฌาน ถ้าเราทรงฌานนะเวลาภาวนาจะแตกหักข้ามภพข้ามชาตินะ มันจะเห็นตัวทุกข์นะ เรียกหลุดพ้นด้วยการเห็นทุกข์ นะ เรียกอัปปนิหิตะวิโมกข์หลุดด้วยการเห็นทุกข์ แต่อย่างพวกเราไม่ได้ทรงฌาน เราก็ดูจิตไปจิตไม่เที่ยงจิตเป็นอนัตตาดูไปอย่างเงี้ยนะ ดูเรื่อยๆไปเดี๋ยววันหนึ่งมันก็เข้าใจนะ จิตทั้งหมดนะ ทั้งสุขและทุกข์ทั้งดีและชั่วนะทั้งรู้ทั้งหลง ล้วนแต่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา จิตทั้งหมดไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา นะ พอเห็นจิตไม่ใช่เราแล้วขันธ์ห้ามันก็ไม่เป็นเราโลกก็ไม่เป็นเรา เอาขันธ์ห้าปรากฏขึ้นมาได้ด้วยจิตนะ โลกทั้งโลกก็ปรากฏขึ้นมาด้วยจิตถ้าจิตไม่เป็นเราอย่างอื่นมันก็ไม่เป็นเราด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราตัดลงที่จิตเลยนะ มันไม่ยากหรอก เนี่ยพูดอีกแล้วว่าไม่ยากนะ หลวงพ่อแต่เดิมก็พูดมาตลอดนะโอ้ยการปฏิบัติไม่ยากหรอก นะอ่านจิตอ่านใจตัวเองไปเรื่อยๆมันฟุ้งซ่านเข้ามาทำความสงบเข้ามานะสงบแล้วก็อ่านจิตใจตัวเองไปเรื่อยไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยนะ เนี่ยหลวงพ่อพูดอย่างนี้เรื่อยๆนะ วันหนึ่งครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่หลวงปู่ทุย หลวงปู่ทุยอยู่บึงกาฬ ลูกศิษย์ท่านเอาซีดีหลวงพ่อเอาหนังสือหลวงพ่อไปให้ท่าน ท่านก็ดูท่านก็อ่านนะ ท่านก็อ่าน แล้วท่านบอกอะไรท่านเห็นด้วยกับอาจารย์ปราโมทย์ทุกข้อเลยนะ ไม่เห็นด้วยข้อเดียวคือมันยากมันไม่ง่ายหรอกนะ หลวงพ่อตอนนั้นรู้สึกมันง่าย ท่านบอกมันยาก เราก็ ท่านว่ายากก็ยากนะแต่สำหรับเราเรารู้สึกง่าย นี่พอสอนพวกเรามาเรื่อยๆนะเห็นพวกเราภาวนาว่าทำไมมันล้มลุกคลุกคลานมันยากนะวะ มันก็ยากจริงอย่างที่ท่านว่าเรานะ เมื่อเช้าก็มีทิศ4คนนะมาส่งกันบ้าน นะก่อนที่หลวงพ่อจะเทศเนี่ย พวกที่เคยบวชกับหลวงพ่อเนี่ยมี4คนมาส่งกันบ้าน คนหนึ่งฟุ้งซ่านยังไม่เป็นเลยนะ อีกคนหนึ่งยังเพ่งอยู่ มี2คนนะที่จิตตื่นขึ้นมาแล้วนะ แล้วเขาพูดเลยว่าเขาไม่รู้สึกยากเลยนะรู้สึกง่ายจะตายไปการปฏิบัตินะ จิตตั้งมั่นเด่นดวงมันเห็นทุกสิ่งทุกอย่างผ่านมาผ่านไป นะคนหนึ่งเป็นพระเอกซีรีส์พระเอกละครนะ คนนี้เขาเล่นละครเก่งนะ เขาดู โลกเนี้ยนะ เห็นคนทั้งโลกนะเห็นตัวเองอยู่ในโลกเนี้ย กำลังเล่นละครอยู่ ละครเนี้ยไม่ใช่อยู่ในเวทีนะ ไม่ได้มีผู้กำกับอะไรหรอกแต่คนทั้งหลายเนี่ยกำลังเล่นละครอยู่ทั้งโลกเลยโลกนี้คือละครนะโรงใหญ่ แล้วพอมาดูจิตใจตัวเองก็เห็นละครในจิตใจอีก งั้นใจเนี่ยนะจืด ใจเนี่ยจืดกับโลก ใจที่จืดจืดเนี่ยคือใจมันเป็นอุเบกขาเพราะปัญญา นะ จืดเนี่ยไม่ใช่ใจแห้งแล้งเป็นทุกข์ทรมานนะไม่ใช่ ใจมันเห็นโลกตามความเป็นจริงแล้วโลกนี้เหมือนฝันอยู่โลกนี้เหมือนละครนะไม่ได้มีอะไรจริงจังเลย มีแต่ของที่เล่นๆหลงหลงกันไปวันๆเนี่ยใจเห็นอย่างนี้นะโลกก็กลายเป็นของจืด ใจก็ไม่หลงกับโลกนะ เพราะฉะนั้นคนนี้ก็เลยโอ้ภาวนาถูกใจหลวงพ่อจัง แล้วเขาบอกว่าการภาวนาง่ายอีกคนหนึ่งก็ดีเหมือนกันนะ เขาก็บอกภาวนานี่ง่ายใจมันรู้มันตื่นมันเบิกบาน แต่ก่อนที่สองคนนี้จะง่ายมันยากมาแล้วทั้งนั้นแหละนะ เมื่อเช้าเลยสรุปให้เขาฟังทำไมบางคนภาวนาแล้วง่ายบางคนภาวนาแล้วยาก อยู่ที่อินทรีย์ของเรา อินทรีย์ของเราแก่กล้านะบุญบารมีเราแก่กล้าเราสะสมของเรามามาก การปฏิบัติง่าย ถ้าต้นทุนของเราต่ำการปฏิบัติก็ยาก ต้นทุนของการปฏิบัติก็คล้ายๆต้นทุนในโลกอะ เราเกิดมายากจนนะต้นทุนไม่มีจนมากเลย หาอยู่หากินไปวันๆหนึ่งโอกาสที่จะไปลงทุนแล้วร่ำรวยนะหายาก บางคนต้นทุนเยอะนะเกิดมาพ่อแม่รวยทำอะไรโอ้สบายไม่ต้องทำมาหากินเลยใช้เงิน ทำงานแทนนะตัวเองไม่ต้องทำอะไรเงี้ยหากินง่าย นะทำไมเขาหากินง่ายเพราะต้นทุนเขาเยอะ ในทางธรรมก็เหมือนกันนะ พวกเราขณะนี้สะสมต้นทุนของเราไว้ให้ดี วันนี้ยากวันข้างหน้าก็ง่าย นะแล้วจริงๆเราจะพบเลยนะถ้าจิตเราตั้งมั่นพอแล้วก็การปฏิบัติมันง่ายจริงๆเราไม่ได้ทำอะไรอ่ะ จิตมันตั้งมั่น แล้วมันก็เห็นนะรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายเป็นแค่ปรากฏการณ์ เป็นปรากฏการณ์ที่ไหลมาไหลไปไหลมาไหลไป โลกนี้เหมือนความฝันโลกนี้เหมือนโรงละครนะ โลกนี้เป็นภาพลวงตา ใจมันก็คลายออกจากโลกนะ ง่ายๆมันคลายของมันเองไม่ได้ทำอะไรนะ งั้น ก่อนที่มันจะง่ายมันก็ยากนะ แล้วพอเราภาวนาเป็นเราสะสมพอมันก็ง่ายแล้วคราวนี้ นะ รู้อะไรก็สักว่ารู้ว่าเห็นได้ อย่างองค์ที่ท่านเรียนเรื่องสักว่ารู้ว่าเห็นนะก็คือพระพาหิยะนะ พระพาหิยะเมื่อเช้าหลวงปู่สุจินต์ท่านก็พูดถึงพาหิยะ พระเจ้าสอนนะ ดูก่อนพาหิยะ เมื่อตาเห็นก็สักว่าเห็น นะเมื่อได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยินเมื่อทราบก็สักแต่ว่าทราบ ในการใดที่สักแต่ว่าสักแต่ว่านะตัวท่านย่อมไม่มี เมื่อไม่มีตัวไม่มีตนนะก็ไม่มีที่ตั้งของความทุกข์นะ ได้ฟังเท่านี้ก็บรรลุพระอรหันต์แล้ว ทำไมง่ายจัง ก่อนจะเป็นพาหิยะนะ เกิดมาในสมัยพระพุทธเจ้าองค์ก่อนพระ กัสสปะพุทธะนะเกิดในยุคปลายศาสนาของพระกัสสปะ ท่านภาวนานะ ขึ้นภูเขาไปภาวนา จนกระทั่งตายเลยนะ สู้ตายแล้วตายจริงๆ พอสะสมบุญบารมีมาเต็มเปี่ยมแล้ว พอมาชาตินี้ได้ฟังธรรมะนิดเดียวนะปิ๊งเลยง่ายนะ เป็นเอตทัคคะทางรู้เร็ว นะ งั้นพวกเรา เห็นคนอื่นเขาง่าย ก็เพราะเขาเคยทำมาแล้ว เรายากก็เพราะเราสะสมมาน้อย เราก็อย่ายอมแพ้นะสะสมของเราไปให้มากทำทุกวันทุกวันนั่นแหละ ถือศีลห้าทุกวันทำในรูปแบบกรรมฐานอะไรก็ได้แต่ขออย่างเดียวให้คอยรู้เท่าทันจิตตัวเอง นะเช่นหายใจจิตหนีไปคิดก็รู้จิตถลำไปเพ่งลมหายใจก็รู้ฝึกอย่างนี้ให้มาก แล้วต่อไปมาเจริญสติในชีวิตประจำวันได้ นะหลวงปู่มั่นท่านบอกนะทำสมาธิมากเนิ่นช้านะ คิดพิจารณามากฟุ้งซ่าน หัวใจสำคัญของการปฏิบัติคือการเจริญสติในชีวิตประจำวัน เนี่ยหลวงปู่สุวัตท่านเคยเล่าให้หลวงพ่อฟังอย่างนี้ท่านเรียนจากหลวงปู่มั่นมาอย่างนี้นะ เพราะงั้นหัวใจของการปฏิบัตินะคือการเจริญสติในชีวิตประจำวันแต่เราทำตรงนี้ได้เพราะเราเคยฝึกในรูปแบบมาแล้วนะ อยู่ๆมาเจริญสติในชีวิตประจำวันไม่ทำไม่ได้หรอกจิตมันไม่ตั้งมั่น สติก็ไม่มีมีแต่หลงคิดนะ เพราะงั้นวันนี้ยอมลำบากซะก่อนนะแล้ววันข้างหน้าจะได้สบาย วันนี้เอาแต่สุขเอาแต่สบายเอาแต่เพลิดเพลินมันก็ลำบากไปเรื่อยๆแหละเรายิ่งลำบากมากขึ้นมากขึ้น เพราะจิตใจมันคุ้นเคยกับความหลงนะมันจะมารู้สึกตัวเนี้ยยากมากนะ เมื่อเช้าก็เตือน ทิศคนหนึ่งนะบอกเฮ้ย ตั้งใจจริงบ้างนะทุ่มเทลงไปกับการปฏิบัติอย่าเอาแต่หลงโลกสนุกเพลิดเพลินไปวันๆนะ ยิ่งแก่ยิ่งทำยาก วันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะ